เมื่อพูดถึงคำว่าลดคุณนึกถึงรสอะไร
อื ม รสชาติค่ะ เอาเนื้อสัน เนื้อติดมัน เนื้อลาย อืม ปลาแซลมอนกุ้งด้วยค่ะ ลดน้ำหนัก
다 나를 보면 모두들 쓰러지네. 나는 beautiful girl.
แล้วก็ลดให้หน่อย
ดับเบิลยู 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 ลดให้หน่อย .com ที่นี่มีแต่คำว่าลด เมื่อพูดถึงคำว่าลดคุณนึกถึงรสอะไร
งานเยอะเหลือเกิน ลดงานหน่อยได้ไหม อืมลดความเครียด
Bengawan Solo Riwayat.
และก็ลดให้หน่อย
ดับเบิลยู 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 ลดให้หน่อย com ที่นี่มีแต่คำว่าลด
ไม่อยากไม่อยากรู้อะไรแล้ว เรื่องผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็คือถ้าไม่บอกก็ไม่เป็นไร อ้าว จะเดินหนีกันใช่ไหม คุยไม่รู้เรื่องเลยใช่ปะ เออ ดี
เมื่อพูดถึงคำว่าลดคุณนึกถึงรสอะไร
บอกเขาไปดิ รสหวานค่ะ
รสหวานครับ
เฮ้ย แม่
Olo pipila fila lela denawa sudata sude nango Olo nela.
แล้วก็